นะครับ อลังการงานสร้าง มันจะเป็นพญานาค หรือว่ามังกรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นมังกร มีขาน่าจะเป็นมังกรนะครับ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ วัดโนนสวรรค์ ดูขามังกรนะครับ เล็บเท้าใหญ่อลังการมาก เป็นมังกรตัวเขียวนะครับ ถ้าพญานาคจะไม่มีขาเนาะ อันนี้คือมังกรนะครับ พามาชมวัดโนนสวรรค์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ในเขตอำเภออาจสามารถนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นมังกรนะครับ ตัวใหญ่ตัวยาวมาก พาเดินชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ การสร้าง วัดใหญ่มากนะครับ